ครับ พวกผมตัวแทนกลุ่มที่2ครับ การนำเสนอก่อนการทดลองครับในงานที่ 9 พารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสนะครับ จุดประสงค์นะครับ 1. เพื่อปฏิบัติการหาค่าพารามิเตอร์มอเตอร์เหนี่ยวนำ3เฟสนะ 2. เพื่อเป็นแนวทาง ให้พยากรณ์ลักษณะสมบัติของมอเตอร์เหนี่ยวนำทฤษฎีนะครับ จากการทดลองทั้ง 3 กรณีครับ จะได้วงจรสมมูลโดยประมาณดังนี้ครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ค่าที่หามาได้ยังไม่ถูกต้องมากนักนะครับเพราะว่าค่า XM นั้นมีค่าน้อยมากเมื่อเทียบกับหม้อแปลง การย้ายไปด้านหน้าของวงจรนะครับ จะทำให้มีความผิดพลาดนะครับ อย่างไรก็ตามค่าพารามิเตอร์ที่ได้นั้นไม่แตกต่างกันมากนักนะครับ แต่ถ้าต้องการให้ถูกต้องมากที่สุดก็ควรทดสอบโดยการยึดตามมาตรฐาน IEEE นะครับ ที่ 1.12
ครับผมสำหรับอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองนะครับ ก็จะมีเป็น power pack นะครับ แล้วก็จะมีเป็นชุด servo drive นะครับ แล้วก็ variac นะครับสำหรับมอเตอร์นะครับ ก็จะมีเป็นมอเตอร์แบบกรงกระรอกนะครับ แล้วก็เป็นมอเตอร์แบบวาล์วโรเตอร์นะครับ และชุดเครื่องมือวัดก็จะมีเป็น AC voltmeter นะครับ AC ammeter แล้วก็ universal watt นะครับ แล้วก็จะมีเป็นโหลดความต้านทานภายนอกนะครับ
ลำดับขั้นตอนในการทดลองนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะจะเป็นการทดสอบนะคะขณะไม่มีโหลด โดยที่เราจะใช้มอเตอร์กรงกระรอกนะคะ จากนี้นะคะเราจะต่อมอเตอร์นะคะแบบ Y หรือก็คือแบบ star นั่นเองนะคะ แล้วเราจะเริ่มเดินมอเตอร์ โดยตรงนี้นะคะเราจะเริ่มป้อนแรงดันนะคะ ตามตาราง ซึ่งตารางนะคะแบ่งเป็นทั้งหมด 5 ช่วงค่ะ เราจะเริ่มป้อนแรงดันนะคะ ตั้งแต่ 100 จนถึง 220 โวลต์ค่ะ แล้วก็บันทึกค่าต่างๆในตามตารางเลยนะคะ ซึ่ง RC กับ XM ตัวนี้นะคะ เราจะทำการคำนวณค่ะ ต่อมานะคะในขั้นตอนที่ 2 นะคะ เราจะทำการทดลองนะคะขณะโรเตอร์หยุดนิ่งค่ะ ตรงนี้นะคะเราก็จะใช้มอเตอร์กรงกระรอกเหมือนเดิม ซึ่งเราจะทำการต่อมอเตอร์นะคะแบบ Y ค่ะ แล้วหลังจากนั้นนะคะ เราจะป้อนแรงดันเพื่อให้ได้กระแสนะคะ ตามตารางที่เรากำหนดมา ตัวตารางของเราก็จะมี 5 ช่วงเหมือนกันค่ะ โดยที่เราจะป้อนแรงดันให้ได้กระแส ตั้งแต่ ช่องแรกนะคะก็คือ 0.16 จนถึงช่วงสุดท้ายนั่นก็คือ 1.6 นั่นเองค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะเราจะทำให้มอเตอร์หยุดนิ่งได้ โดยวิธีการใช้ servo brake นั่นเอง แล้วจากนั้นเราก็บันทึกค่าใส่ในตารางนะคะ ขั้นตอนที่ 3 นะคะ เป็นการทดสอบโดยการใช้กระแสตรง ตัวนี้เราก็จะใช้มอเตอร์กรงกระรอกเหมือนเดิมค่ะ โดยตัวนี้เราก็จะต่อมอเตอร์แบบ Y หรือต่อแบบ star เหมือนเดิมนะคะ จากนั้นนะคะเราจะป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไป ตัวนี้เมื่อป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเราจะทำเพื่อให้ได้ค่ากระแสตามที่เรากำหนดเหมือนกันค่ะ โดยที่ในตารางนี้นะคะ เราจะแบ่งทั้งหมด 5 ช่วงเหมือนกันค่ะ เราจะป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเพื่อให้ได้ค่ากระแสดังนี้ค่ะ นั่นก็คือเริ่มจาก 0.16 จนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายก็คือ 1.6 ค่ะ
4 นะคะ การทดสอบขณะไม่มีโหลดแบบวาล์วโรเตอร์ โดยเราจะต่อมอเตอร์แบบ Y และเริ่มเดินมอเตอร์ โดยเริ่มป้อนแรงดันตามตาราง ตั้งแต่ 100 โวลต์ถึง 220 โวลต์ค่ะ และทำการบันทึกค่าต่างๆ ตามตารางนะคะ เพื่อนำมาคำนวณหาค่าพารามิเตอร์ค่ะ 5. ขณะโรเตอร์หยุดนิ่งแบบวาล์วโรเตอร์ โดยเราจะต่อมอเตอร์แบบ Y และให้มอเตอร์หยุดนิ่งโดยใช้ servo brake นะคะ ป้อนแรงดันไฟฟ้าให้กระแสไฟฟ้าเป็นไปตามตารางบันทึกผลนะคะ โดยเราจะทำที่กระแสพิกัดตั้งแต่ 1.6 แอมป์ถึง 0.16 แอมป์ค่ะ และทำการบันทึกค่าแรงดันไฟฟ้ากำลังไฟฟ้าเพื่อมาคำนวณหาค่าพารามิเตอร์ค่ะ โดย R1 บวก R2 แดดนะคะ หาได้จาก P ส่วนด้วย 3I กำลัง2ค่ะ ที่ต้องคูณ 3 นะคะ เพราะว่ามีทั้งหมดมอเตอร์มีทั้งหมด 3 ชุดค่ะ x 1บวก x 2 แดดนะคะ หาได้จาก square root z กำลัง2ลบ r 1บวก r 2 แดดทั้งหมดกำลัง2ค่ะ r 2หาได้จาก r 1ลบ r 1บวก r 2 แดดค่ะ 6. ทดสอบด้วยไฟฟ้ากระแสตรงแบบวาล์วโรเตอร์ โดยเราจะต่อมอเตอร์แบบ Y แล้วป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเข้าไปนะคะ อันดับแรกนะคะ เราจะป้อนไฟฟ้ากระแสตรงเพื่อหาค่า R1 โดยเราจะทำที่สเตเตอร์ค่ะ ทำที่พิกัดกระแสนะคะคือ 2.9 แอมป์จนถึง 0.29 แอมป์และทำการบันทึกค่าแรงดันไฟฟ้าเพื่อนำมาคำนวณหาค่า R1 จาก V ส่วน I ค่ะ ป้อนไฟฟ้ากระแสตรงหาค่า R2 โดยเราจะทำที่โรเตอร์นะคะทำที่พิกัดกระแสเหมือนกันค่ะ คือ 2.9 แอมป์จนถึง 0.29 แอมป์และทำการบันทึกค่าแรงดันไฟฟ้าเพื่อหา R2 จาก V ส่วน I ค่ะ
เราจะทำการหาค่าความต้านทานภายนอกนะครับ หรือ R external นะครับ เราจะหาค่าความต้านทานของ KLM นะครับ เมื่อเราได้ความต้านทานแล้ว เราจะทำการบันทึกผลลงตามตารางเลยนะครับ ในแต่ละตารางนะครับ เราจะทำการปรับที่ selector นะครับของ R external นะครับ จะปรับได้ 7 ระดับนะครับ ครับกลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ